ไปชื่นบานอยู่กับใคร ทุกคืนกลับตรงเวลาดีจะไหนคืนนี้เมียพี่จึงหายไป หรือเศรษฐีกับคนดีเอาไว้ค้างคืนที่ไหนจึงหายไปตลอดคืน ให้พี่กางมุงคอยเก้อเจ้าไปบำเรออาเสียเงินหมื่น ปล่อยให้พี่กางมุ้งฟรีตลอดคืนนั่งรอควันยืนทั้งคืนไม่หลับนอน
วันนี้ย้อนยุคนะครับนะฮะ บทเพลงชุดเก่าๆนะครับ กางมุ้งคอยเมีย
ทุกคืนกลับตรงเวลาดี ฉะไหนคืนนี้เมียพี่จึงหายไป หรือเศรษฐีกับคนดีเอาไว้ค้างคืนที่ไหนจึงหายไปตลอดคืน ให้พี่กางมุงคอยเก้อเจ้าไปบำเรออาเสียเงินหมื่น ปล่อยให้พี่กางมุ้งฟรีตลอดคืนนั่งรอควันยืนทั้งคืนไม่หลับนอน
ขอเชิญนะครับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับคืนนี้ก็มาดูหนังกันนะครับ วันนี้ภาพยนตร์ของเราก็ฉายหนังสนุกๆให้ท่านได้ชมกันโต้รุ่งนะครับคืนนี้ก็ รีบออกจากบ้านมากันนะครับช่วงนี้ก็กำลังจัดรายการอยู่นะครับโอ้เหมือนนักจัดรายการเลยนะวันนี้ <laughs> โอเคนะครับอีกเพลงหนึ่งนะ ขอมาจากกุฏิด้านในนะ อีกเพลงหนึ่งนะครับเจ้าคณะตำบลขอมา
ดินแดนอีสานใต้ผู้คนมากมายสืบเชื้อสายเขมร หลวงปู่รอดท่านก็เป็นจึงได้วิชาโบราณมามากมายสมุนไพรรักษาโรคมะเร็งหลวงปู่รอดช่วยให้รอดช่วยให้หายท่านเปิดเผยสูตรยาต่อต่อไปให้ยังประโยชน์ต่อสาธารณชนเพียงหลวงปู่รอดศิษย์หลวงปู่ก็ต้องรอดธรรมะดีแทงตลอดคือคิดดีปฏิบัติดี
หลวงปู่รอดนะครับนะ คาราบาวครับ วันนี้จัดเพลงตามคำขอครับนะ จดหมายน้อยขอมาตามคิวนะครับ
รอดอภัสโรแห่งวัดโคก
ยังติดค้างอยู่เยอะเลย
ลมดงรัก ไม่มีใครไม่รู้จักทานบารมีที่บำเพ็ญตลอดมา หลวงปู่เป็นที่พึ่งทางใจ ให้กับศิษย์ทุกคนที่เข้ามาหา ลงนะลงกระหม่อมมอบพระมอบตะกรุดสีพึ่งให้เป็นที่พึ่งทางใจ มหา ยัน พันล้านคือจิตวิญญาณบำเพ็ญทานที่ยิ่งใหญ่ สร้างถาวรวัตถุดังตั้งใจไปช่วยเหลือผู้คนผู้ตกทุกข์ได้ยากไม่ลบหลู่ครูบาอาจารย์คิดดีทำดีอยู่ที่ใดไม่ลำบากคือของดีที่หลวงปู่เอามาฝากให้ลูกศิษย์ลูกหาสร้างศรัทธาแห่งความดี มหายัน พันล้านคือจิตวิญญาณบำเพ็ญทานที่ยิ่งใหญ่ สร้างถาวรวัตถุดังตั้งใจไปช่วยเหลือผู้คนผู้ตกทุกข์ได้ยากไม่ลบหลู่ครูบาอาจารย์คิดดีทำดีอยู่ที่ใดไม่ลำบากคือของดีที่หลวงปู่เอามาฝากให้ลูกศิษย์ลูกหาสร้างศรัทธาแห่งความดี หลวงปู่รอดศิษย์หลวงปู่ก็ต้องรอดธรรมะดีแทนตลอดผู้คิดดีปฏิบัติดี
บทเพลงดีนะครับมีความหมาย หลวงปู่รอดนะครับแอดคาราบาว โอเคนะครับผ่านไปอีกหนึ่งบทเพลงนะครับนะเดี๋ยวก็ขอเวลาเหมือนเดิมนะครับหาเพลงนะครับ <laughs> วันนี้ไม่ต้องเปิดเพลงจากโน้ตบุ๊กเลยนะครับนะเพราะว่าเพลงที่ขอมาเราไม่มีเลยนะครับนะ ก็ตามใจกันนิดหนึ่งนะครับนานๆทีไม่เป็นไรนะครับนะเป็นแบบกันเองนะครับ เดี๋ยวจัดเพลงให้ ทีมงานใต้ต้นส้มโอนะครับโอ้ติดค้างมานะครับเดี๋ยวหาแป๊บหนึ่ง
อย่าไปซีเรียสไปไปเรื่อยๆไปไปเรื่อยครับ ผมดูพลังแล้ว
อ่าโอเคครับ <laughs> โอ้
เมื่อวานซื้อไปแล้ว
เป็นสดับชานาเลย
เมื่อวานนี่นี่
<laughs> สมเจริญเนี่ย
เมื่อวานไอ้เสื้อผมยังไม่
อ่าแป๊บหนึ่งครับนะฮะ
ไปเมืองต่อพี่พี่รุ่นไหนเนี่ย
ถูกใจไม่ถูกใจก็อย่าว่ากันนะครับนะก็
ว่ารุ่นใหม่
ตามตามคิวนะครับ
ไหน
ไม่คิวอะไรเนี่ย
ประสาททอง
จ่อยไม่ยอมบอกเขาผมไม่สัญญานะนี่ เนี่ย แย่นักฟังนักเทได้ยัง เออ เราจะกินด้วย เอ๊ะผมไม่สัญญานะนี่ ไม่รู้แล้วแต่ว่ามันจะถูกต้อง
สายตาก็ไม่ค่อยดีนะครับพิมพ์กว่าจะเจอ
ไปเฮียมาคำผานเลยเอา เมื่อวานไม่ได้ฟังเลยเมื่อวาน
เพลงนี้ถ้าเป็นยุคก่อนนี่ดังมากนะครับนะเทอุเทนพรหมินทร์นะครับ โกหกหน้าตายนะฮะ อ้าว ลัดคิวฮะ <laughs> บอกว่าผิดเวอร์ชั่นนะโอเคครับ นี่มีโฆษณาติด หลวงพ่อขอมาครับ เจ้าคณะตำบลนะครับ สังวรสังวรนะ ใช่ไหม
ชีวิตคนจนสู้ทนกันไป เธอตาโยกไง ก็เกิดจำบาสตางอย่าเว้ยโกนตุ้งไว้มองใหญ่น้องประปวนนมไร ตัวไว้ก็สร้างไปบานสตางตัวให้คนไร จึงก็เอากรุงไม่ คนโจหิน แม่เว้ยแม่มาพญาต้นทองเออ แม่เว้ยแม่ขมาพญาต้นทองปรับแม่ปรับปองเอาช่วยรักษา สาสอบไงก็ปวแต่คน ទៅការបាមុនតែមិនគឺអញយាយកូនហើយកូនក៏ต้องប្របងស្រីអើ កូនហើយកូនក៏ต้องប្របងស្រីហើយវៃនៅនំយាយរៀនតែអូនឡងមកបើស្តាងមកហើយថៅកែគីធ្វើលីកែបើកូនយ៉ាងណាហើយមករៀនណាគីទៅប្រងអើយបែកនំកាន់ទៅបែកដាក់ដើចេញដេញឲ្យខ្លួនថាគេកាំង
เชิบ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  เยอะ
ដេញឲ្យខ្លួនថាគេកាំងមកមកទឹកនេះស្រក់ថាកំហក់ហើយណែធ្វើការពីខែគេបើកឲ្យខែមកវិញក៏មកទៅទឹកនេះវិញដេញទៅយ៉ាងណាមិនមានស្តាងក៏សូមអោយអកូនណាមិនមានស្តាងក៏សូមអោយអនាងណាអូនធ្វើយ៉ាងណាមិនមានស្តាងសូម
เต้าเฮ้ยนู่เต้าเฮ้ยมุกจอเนาะ
សំអើស្តាងនងហើយថៅកែគីធ្វើលីនតលែថាបើអុយណាហើយមករៀនយួនណាគីទៅប្រងអើយបែកនងកាន់ទៅបែកដាក់ដើចេញដេញហើយខ្លួនថាគេកាំងហងអើយដេញហើយខ្លួនថាគេកាំងហងស្មាតទឹកនេះ ស្ដាប់
เออสรุปแม่ไหนเพลงนี้
ហើយម៉ែធ្វើការពីខែគេបើកឲ្យខែមកក៏មកទៅទឹកនេះវិញដេញទៅយ៉ាងណាមានស្តាងក៏សូមអោយនាងណាមិនមានស្តាងក៏សូមអោយអកូនណា
โอ้มือดังโทรศัพท์เมียนแดนเซอร์พองนี่
មាន ស្តាងសុំកូន
เจ๊ซื้อ
โน่ จอบตวัดโอ้พลิกอะไรแต่มือห่างเครื่อง <laughs> จบจบเกินรูปเลย โอ้
สวัสดีค่ะ ลูกสาวบอก หลาน
เพลงนี้หาไม่เจอเลย อืม
ชนไม่มาเลยประชดเนาะ
อะไรนะ
ประชดไม่มาเลยเนาะประชดนี่
ติดงานมั้ง
ไม่ได้ติดเลยครับ ไม่มีติด
อ้าวเจอแล้ว
ยกเลิกมา เจ็ดงาน
เพลงนี้นะไม่ได้เปิดมาประมาณสัก สามสิบปีน่าจะได้นะครับ วงพลอยนะครับขอบคุณที่แนะนำกันมานะครับนะ ทีมงานคู่กันพาวเวอร์นะครับนะเดี๋ยวมีเพลงหนึ่งที่ขอมานะครับเดี๋ยวจัดให้ช่วงนี้เลยนะครับ เพลงที่มีชื่อว่า กองไว้นะ เจเจตลินนะ
ไม่มีค่าอันใด
โอ้ยตั้งแต่ผมยังเรียนอยู่เลยนะเพลงนี้ครับนะ กองไว้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตหาเพลงนะฮะ เอ่อเพลงผมว่าเดี๋ยวของงดการขอไว้ก่อนนะครับนะเพราะว่าผมจะขอเปิดเพลงสไตล์ผมบ้างนะเพราะว่าเวลาเราก็มีน้อยนะครับต้องฉายหนังด้วยนะครับตอนนี้มันก็ จะสอง เท่าไหร่แล้วทุ่มครึ่งนะ อ่ะยังมีเพลงอยู่ประมาณสามสิบเพลงมั้งเนี่ย
อะไรนะ
เพลงที่มีชื่อว่าเฝ้าใกล้ เฝ้าไข้ใกล้เตียงโอ้
อะไรนะ เอารถมาทำไมอ่ะ เอารถมาทำไมอ่ะพวกนั้นยังอยู่เลย
เขาให้เก็บลังอ่ะ ให้เก็บลังน้ำแข็งก็ก็ต้องเอารถมาใส่เมื่อกี้แกหิ้วไปแล้ว
อ๋อ
โอ้
ลัง
ไม่ได้จ่ายค่าเน็ต
ใช่ไหมไม่ หิ้วสองคนผัวเมียแม่ดาวเอานะ
จบสันวิว
แม่ดาวเอา รถใหม่นะนี่ แกเพิ่งออก
จับเหรอ
บาปคนค้าขายเนาะ
ผีเสด็จนะครับ มอบให้ คนที่รู้ใจว่างั้น
หัวใจ
รางวัลสนับว่าเพลงนี้
โฆษณาหรือเปล่า ช่วงนี้เราจะไม่เปิดเพลงสไตล์ ไอ เอส นะคะ เราจะเปิดเพลงตามคำขอของคนที่นี่นะคะ
อ่าสดสด
เพราะว่าค่านิยมของคนที่นี่คือจะ ขอเพลงอะไรมาก็ต้องเปิดให้นะคะ ก็ถือซะว่าเราวันนี้เราตามใจแล้วกันนะคะ ทำบาปเนาะ
โอ้ยับจะนับ พีเสเดอร์
เมื่อยแขนค่ะ หาที่วางก่อน จะ
เจ๊คะ เจ๊เจ้าของนี่นะ
ไอ้มันก็ชั่ว
เจ๊คะ คือพระ พระผู้ช่วยอ่ะคนที่เขาจะจ่ายค่าหนังเนี้ย
ขอมานะครับเพลงนี้ครับ
แกชอบเพลงนี้มากแกอยากให้ ขอเพลงแค่เพลงเดียวให้แก เพราะว่าหนูเป็นหลานแกไง
แต่แกบอกขอเพลงไก่จ๋าสายยันไปหลายเพลงแล้วนะ
เดี๋ยวเพลงต่อไปนะฮะเตรียมไว้เลยติ๊กซีโร่ฮะ
อันนั้นไม่อันนั้นมันเป็นแบบว่าของ
สีมือนี่แม่นมือดีมือเศรษฐีอมุตตโสไก่ผู้โอกตื่นข้าวสารแม่ม่านตื่นหมดสม
หลวงอาเจ้าคณะ แต่ว่าลูกน้องอ่ะ ลูกน้องเอาชื่อแกมาอ้างไง
ข้าวต้มตื่นเจ้าหัวดอกบัวตื่นพระเจ้า
เมื่อกี้ก็นั่งคุยกับแกอยู่แต่แก แกเป็นคนจ่ายหนังเนี่ยไงแกเลยบอกว่าขอแค่เพลงเดียวแกก็จะไม่นั่นแล้ว
หมาเฒ่า ตื่นลิงโพ
อ่ะ
อันนี้เจ๊ช่วยหน่อยค่ะเพลงเดียวแค่นั้นพอ
จียอหลวงพ่อขอ
นะให้เจ้าเป็นผู้พ้องอยู่สวรรค์สั้นฟ้ายาได้
หลวงพ่อขอ
แกบอกว่าแกขอแค่เพลงเดียวนอกนั้นมีแต่ลูกวัดที่ว่ามาขอเจ๊เพราะว่าเมื่อกี้นั่งคุยกับหลวงอาอยู่
มีกินฟ้าคือจังดอกโตอาย ให้เจ้าเป็นผู้แก้วดังกิ่งทองใบหยก
หนูเป็นหลานแก
อย่าได้มีความทุกข์คือจังอ
มาขอเยอะอยู่
ใช่เพราะว่าเขาชอบกันไง
าย
เจ๊ขอบคุณนะคะ
มาเด้อ วัน อายว่ามีเงินคำคำแก้วดอกลาบ่ได้ขี่สร้างงาคือจังผู้ใดบ่ได้กินพิซซ่าใส่สูตรไทยคือจัง